วันนี้หมอปอเทพญาณพาทุกคนมารู้จักกับศาสตร์โหงวเฮ้งค่ะ โหงวเฮ้งที่ดีเป็นยังไง มาติดตามรับชมกันเลยค่ะมาพบกับอาจารย์กลอรี่กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องปอ
สมกับ ที่อาจารย์กอรี่นะคะ เป็นอาจารย์โหงวเฮ้งของปอเองนะคะ โหงวเฮ้งนั่นดีมากเลยนะคะ อาจารย์กอรี่นะคะ ก็เป็นอาจารย์ที่สอนโหงวเฮ้งอันดับต้นๆของประเทศไทยและปอกล้าพูดนะคะ อาจารย์แนะนำตัวเองให้ท่านผู้ชมฟังสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ อ่า ดิฉันนะคะ อาจารย์กลอรี่หรือ Master Glory ค่ะ ก็ศึกษาในเรื่องของโหราศาสตร์จีน พวกฮวงจุ้ย โหงวเฮ้งนะคะ อ่า มาจากปรมาจารย์ในประทั้งประเทศไทย แล้วก็ปรมาจารย์ระดับโลก อ่า ที่ติดอันดับหนึ่งของโลก เช่น มาสเตอร์โจอียับจากประเทศมาเลเซีย แล้วก็หนึ่งในห้าของสิงคโปร์นะคะ มาสเตอร์โจชิง มาสเตอร์แนนซี่ คือเราก็จะเน้นในเรื่องของอ่าโหงวเฮ้งฮวงจุ้ยในสายของสิงคโปร์นะคะ
อื
แล้วก็ไต้หวันก็จะเป็นเหมือน
ม
pure เฟงชุย pure เอ่อเมนเซียงหรือ
อื ม
face reading
อือหือ
แล้วก็อ่าด้วยความที่ว่าเราจะใช้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ
ค่ะ
และหลักจิตวิทยาผสมผสานเข้าไปด้วยกันนะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ย
อืม
ดูได้ละเอียดและแม่นยำกว่าการใช้วิธีท่องจำ
อืม
หรือจดจำค่ะ
อืม อาจารย์คะ คนอยากทราบมากเลย โหงวเฮ้งที่ดีเนี่ยมันเป็นยังไงคะอาจารย์
โหงวเฮ้งที่ดีเอาพูดคร่าวๆสั้นๆง่ายๆก่อนนะคะ ก็คือว่า มองแล้วเนี่ย สมดุล
อืม
ใบหน้ามันดูสมดุล โหงวเฮ้งที่ดีเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเออเป็นใบหน้าที่สวยงามหล่อสวยดูดีหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ
อืม
โหงวเฮ้งที่ดีนี่ก็คือมองแล้วสบายตาดู smooth สมดุลกันอย่างเช่นเหมือนถ้าเราเป็นคนที่
ค่ะ
ร่างกายอ้วนแล้วกันอะเป็นคนมีเนื้อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อ่าใบหน้าอวัยวะบนใบหน้าเนี่ย ก็ควรจะใหญ่ ให้สมกับรูปร่างนะคะ
อื ม
ตาใหญ่จมูกใหญ่ปากใหญ่ อันนี้มันถือว่าเป็นความสมดุล
อืม อืม
ในเรื่องของห้าธาตุนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราเป็นคนที่ตัวเล็กร่างเล็ก อวัยวะต่างๆบนใบหน้าเราเนี่ย ก็ควรจะเล็กและมีความสมดุลกัน เพราะมองแล้วมันก็จะทำให้เรามันสบายตาด้วย แล้วก็เวลาอะไรที่มันใหญ่ หรือมีความโดดเด่น
อืม
ในการทำนายวิเคราะห์ลักษณะว่าตรงนั้นน่ะอาจจะมีความพิเศษหรือเด่น
อืม อืม
ทั้งในด้านดีหรือในด้านลบ เป็นต้นค่ะ
ที่อาจารย์บอกว่าสมดุลสมดุลเนี่ย มันสมดุลยังไงคะในใบหน้า
อ่ะอันดับแรกถ้าเรามองหรือเราสแกนคร่าวๆก่อนนะคะ ในเรื่องของโหงวเฮ้งเนี่ยคนน่ะชอบเข้าใจว่าไงรู้ไหมดูแต่
ค่ะ
ใบหน้า
อืม
แต่จริงๆแล้วในภาษาจีนกลางหรือทางศาสตร์ของสิงคโปร์นะคะเขาเรียกว่าเมียนเซียงคือเป็นการดูอ่านลักษณะใบใบหน้าแล้วก็ลักษณะร่างกาย
ค่ะ ค่ะ คือทั้งตัวเลยโหงวเฮ้งที่เป็นเขาเรียกว่ายอมรับกันทั่วโลกจริงๆก็คือทั้งตัว
ใช่ ดูใบหน้าเสร็จแล้วเราต้องเขาเรียกนรลักษณ์ก็คือ
อ่า ค่ะ
ดูลักษณะร่างกาย
ค่ะ
ดูน้ำเสียงด้วย
อ่า
ท่าทางการเดินด้วยนะคะ
อืม
ถึงจะเรียกได้ว่ามันเป็นการดูโหงวเฮ้งที่แบบครบวงจรครบองค์
ฉะนั้นเนี่ย
นะคะ
ใครที่รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอฟังไปแล้วเอ๊ะโหงวเฮ้งฉันอาจจะไม่ดี แต่ถ้าเขาเสียงดีเขาสามารถทำอาชีพเกี่ยวกับเสียงได้เจริญรุ่งเรืองเช่นเดียวกัน
มันมีคำคำหนึ่งค่ะที่อาจารย์สอนไว้
ค่ะ
โหงวเฮ้งเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเสียหลายอย่าง
ค่ะ
แต่ถ้าเราเหมือนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเช่นท่าทางการเดินเป็นต้นนะคะแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของน้ำเสียง
อืม อืม
สังเกตได้เลยบางคนนะไม่สวยนะ
อืม
นักร้องหลายๆคนบางคนไม่สวยพิธีกรหรือว่าผู้ดำเนินรายการไม่สวยแต่เสียงเขาเพราะเสียงเขาดีบางครั้งอะลักษณะอื่นๆไม่ดีแต่เสียงเนี่ยมีพลังมีอำนาจมันก็จะช่วยในเรื่องของเหมือนปรับให้เราเหมือนมีชะตาชีวิตที่สมดุลขึ้นมั่นคงขึ้นมันอาจจะไปชดเชยส่วนอื่นๆอาจจะเคยเห็นนักพากย์ใช่ไหมคะเป็นต้นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ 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 โอเคค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้กันเบื้องต้นนะคะของโหงวเฮ้งที่ดีเป็นยังไง เดี๋ยวในคลิปต่อไปเรามาโฟกัสกันที่บนใบหน้าดีกว่าว่า เอ๊ะหน้าผากฉันแก้มคางฉันดีหรือยังตาฉันดีหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ต่อไปในเรื่องราวของโหงวเฮ้งค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรื่องราวสายมูในช่องหมอปอเทพญาณนะคะ